ครับผมมาวิเคราะห์หลังเกมนะครับที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะเจจูยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์นะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับทำให้สามคะแนนนี้นะครับบุรีรัมย์กลายเป็น รองแชมป์ของกลุ่มต้องบอกว่ารองจ่าฝูงของกลุ่มนี้นะครับ
ครับผม
ตามทีมจากจีน
อืม
นะครับ
กวางโจวครับผม
ก็กวางโจวนะครับที่บุรีรัมย์สองนัดในบุรีรัมย์เสมอกวางโจว หนึ่งหนึ่ง แล้วก็
ครับ
สองประตูต่อสองนะครับขณะที่เกมนี้นะพวกเขาเอาชนะเจจูถึงที่เจจูได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นเกมที่ไม่ง่ายของบุรีรัมย์เลยนะครับบุรีรัมย์ตั้งรับและโต้กลับด้วยด้วยความอดทนนะครับแล้วก็ได้ประตูจากกรกฎวิริยะอุดมศิริประตูโทนประตูนี้นะครับซึ่งเกมรับของบุรีรัมย์วันนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็มีดวงผสมนิดๆนะครับฟรีคิกของ
ครับผม ครับ ครับ
นักเตะเจจูก็ชนคานหรือว่าจังหวะหลุดเดี่ยวไป
ใช่ฮะ ชนเสาชนคานหมดฮะวันนี้
ครับก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่สโมสรจากเมืองไทยผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เดี๋ยวเจอกับชุนบุกทีมจากเกาหลีเหมือนกันนะครับ
ใช่ฮะแกร่งมากๆฮะก็จะเปิดบ้านเปิดช้างอารีนาเจอก่อนนะฮะ ในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้นะฮะนัดแรกนะฮะ
ครับ
ขณะที่นัดที่สองเนี่ย ในวันที่ สิบห้า นะฮะพฤษภาคมจะบุกไปเยือนที่เกาหลีด้วยนะฮะ
ใช่ครับก็ทีมอันดับสองนี่จะได้สิทธิ์เป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับแล้วก็จะไปเยือนในเกมที่สองต้องดูนะครับว่าผลงานของบุรีรัมย์ในรอบแรกเนี่ยพวกเขาเคยเอาชนะทีมจากญี่ปุ่นมาแล้วนะครับจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนในรอบ
ครับผม ครับ
สิบหก ทีมสุดท้าย กับทีมจากเกาหลีใต้นะครับ